ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อนะครับจากการครั้งที่แล้วนะครับที่เราทำการ พิมพ์โค้ด ไปนะครับเป็นการแสดงผลเป็นชื่อต่างๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวนะครับอาจารย์จะพาขยับไปอีก step หนึ่งครับคือจะเป็นแบบนี้นะครับ อืมนะครับ โค้ดตัวนี้นะครับจะเป็นโค้ดที่เกี่ยวกับนะครับ ตัวเลขนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่เป็นจริงแล้วก็เงื่อนไขที่เป็นเท็จนั่นเองนะครับโดยที่จะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับก็คืออย่างบรรทัดแรกนะครับ จะเป็นบรรทัดที่บอกเกี่ยวกับ การรับและแสดงผลข้อมูลนะครับ เป็นฟังก์ชันสำคัญนะครับที่ต้องมีในทุกๆโค้ดนะครับอยู่ที่ส่วนบน ของตัวโค้ดนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับส่วนของ int main นะครับ int main เนี่ยจะเป็น ฟังก์ชันหลักนะครับที่เกี่ยวกับตัวเลขนะครับคำสั่ง int เนี่ยครับ คำสั่ง int จะเป็นตัวเลขนะครับ main ก็จะเป็นฟังก์ชันหลัก คำสั่งหลักนะครับประมาณนี้ ทุกครั้งนะครับห้ามลืมให้ใส่เครื่องหมายวงเล็บเปิดปิดตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นเครื่องหมายนะครับปีกาเปิดปิดนะครับควรจะมีเสมอนะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นการประกาศตัวแปรนะครับ ตัวแปรในที่นี้หมายหมายถึงอะไรตัวแปรก็คือจะเป็นตัว A นะครับ A ถึง Z หรือจะเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับอยู่ที่การตั้งค่าที่เครื่องของเรานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ จะเป็น คำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลนะครับ ก็คือ printf นะครับในที่นี้เราจะทำการแสดงผลเป็น input number นะครับคือก็คือตัวโปรแกรมต้องการให้เรานะครับพิมพ์ตัวเลขเข้าไปนะครับ เมื่อเราพิมพ์ตัวเลขเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีผลต่อกับคำสั่งต่อมาเลยนะครับก็คือจะเป็นตัว scanf นะครับบรรทัดที่แปดนะครับ scanf เนี่ยหมายถึงนะครับเป็นคำสั่งที่ใช้ในการ รับหรือการเก็บข้อมูลนั่นเองนะครับ โดยที่ภายในนะครับจะมีนะครับคำสั่งที่เป็น เปอร์เซ็นต์ d นะครับ เปอร์เซ็นต์ d จะใช้กับ ในส่วนของข้อความนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะต่อด้วยนะครับ ตัวแปรที่เราใช้ในการเก็บนะครับเข้ามานะครับจากการพิมพ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ คำสั่งที่เป็น เงื่อนไขที่เป็นจริงและเป็นเท็จนะครับ มีรายละเอียดประมาณนี้ก็คือ อย่างบรรทัดที่สิบนะครับจะเขียนว่า if หรือ if นะครับ คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งที่เป็นจริงนะครับจะเป็นจริงอย่างไรก็ต่อเมื่อนะครับเราใช้ตัวแปร a นะครับ แล้วก็ต่อตามด้วยเครื่องหมายนะครับมากกว่านะครับมากกว่า ตัวเลขนะครับยี่สิบ นะครับหมายความว่าไง เงื่อนไขที่เป็นจริงจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อนะครับ a นะครับ ต้องมีค่ามากกว่ายี่สิบนะครับก็คือถ้าเราพิมพ์ตัวเลขนะครับเป็นยี่สิบ จะไม่ใช่เงื่อนไขที่เป็นจริงแล้วนะครับ นะครับ ต้องพิมพ์มากกว่า ยี่สิบ เท่านั้นนะครับ จึงจะขึ้นโชว์เป็นคำว่า pass นะครับ ตรงนี้นะครับ อีกเงื่อนไขต่อมานะครับ จะเป็นเงื่อนไข else นะครับ else ก็คือจะเป็นเงื่อนไขที่เป็น test นะครับ ก็คือจะผิดไปจากที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นะครับ จะเป็น else ได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เราพิมพ์ค่านะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าอะไรเงื่อนไขที่เราตั้งไว้นะครับ a นะครับ ต้องมากกว่ายี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบ ไม่ได้นะครับ ต้องมากกว่า ยี่สิบ เท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นจริงและโชว์คำว่า pass ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์ต่ำกว่า ยี่สิบ ลงมานะครับ ก็จะขึ้นโชว์เป็น error นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ จะใช้เป็นคำสั่ง return ศูนย์นะครับ หมายความว่าไงก็คือจะเป็นการบอกนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ว่าเราทำการพิมพ์โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้รันโปรแกรมอยู่แค่ในส่วนของบรรทัดที่สี่นะครับ ลงมาถึงบรรทัดที่สิบห้าโดยประมาณนะครับ จะสุดที่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการรันโปรแกรมให้ดูในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือกด เอฟ สิบเอ็ด ได้เลยครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเรากด เอฟ สิบเอ็ด ไปแล้วมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราเซฟกัน ก็ต้องทำการเซฟกันและตั้งชื่อไฟล์ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่มีข้อแม้นะครับ หลายๆคนมักจะลืมนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยจะเซฟได้แล้วก็แสดงผลได้ก็ต่อเมื่อใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใช้เป็นภาษาไทยจะไม่สามารถรันโปรแกรมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เราเซฟเป็นภาษาอังกฤษถูกต้องนะครับ คือชื่อไฟล์ว่า test if else สองครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัวโปรแกรมรันขึ้นมาแล้วครับ เป็น input number นะครับ เราต้องพิมพ์ให้สอดคล้องกับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือต้องมากกว่า ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับสมมติพิมพ์เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ และ enter นะครับ ก็จะขึ้นโชว์เป็นคำว่า pass นะครับ ก็คือเป็นอยู่ในเงื่อนไขของการที่เป็นจริงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติอาจารย์ขอลองเป็นเงื่อนไขที่เป็นเท็จบ้างแล้วกันนะครับ end else นะครับ เดี๋ยวลองรันอีกรอบนึงนะครับรอสักครู่นะครับ input number เมื่อกี้เราพิมพ์เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราลองพิมพ์เป็นเงื่อนไขที่เป็นเท็จแล้วกันนะครับ ลองพิมพ์สัก สิบเก้า นะครับ และ enter นะครับ จะขึ้นโชว์เป็นคำว่า error นะครับ ก็คืออยู่ในเงื่อนไขของการที่เป็นเท็จนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนต่อมาที่อาจารย์จะเตือนไว้เลยนะครับ ก็คือเครื่องหมาย semicolon นะครับ ควรจะมีทุกบรรทัดนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นบรรทัดที่เป็นเงื่อนไข if นะครับ เพราะอะไรก็คือเราจะไม่ใส่นะครับ เครื่องหมาย semicolon เข้าไปนะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมเนี่ยทำการตรวจสอบเงื่อนไขก่อนนะครับ จึงจะสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับผม